ขอเชิญพบกับสาขาวิชาแรกนะคะ สาขาวิชาภาษาไทย ที่มาในหัวข้อการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้การสอนภาษาไทยในสังคมยุคใหม่ เพื่อเรียนรู้โลกกว้าง หรื้อสร้างวางเรื่องประเทืองอัญชันบนรากฐานชุมชน กับสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
สวัสดีเรียนอาจารย์แล้วก็สวัสดีนักศึกษานักศึกษาวิชาร้อยสามเก้าหนึ่งทุกท่านนะคะในวันนี้ดิฉันนางสาวจิราพัฒน์คำรักษาค่ะ
นี่มาให้กำลังใจคุณเบล
ตัวแทนของสาขาวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่า เรียนรู้โลกกว้างนะคะ รื้อสร้างวางเรื่องประเทืองอัญชันพอเห็นอัญชันแล้วก็อาจจะสงสัยว่า กิจกรรมการสอนภาษาไทยจะไปเกี่ยวกับอัญชันได้อย่างไร ที่โรงเรียนของเพื่อนๆมีสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนกันไหมคะ
มีคร
อ่าใช่ค่ะ
ั บ
เกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของที่นี่ก็จะเป็นอัญชันค่ะ ซึ่งที่มาของนวัตกรรมนี้นะคะ ก็คือได้รับโจทย์มาว่าที่โรงเรียนสันทรายวิทยาคมเนาะเขามีโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ ก็จะให้บูรณาการทักษะทางภาษาไทยก็คือการฟังการพูดการอ่านการเขียน เข้ากับพืชอ่าสวนพฤกษศาสตร์ก็คืออัญชันค่ะ ซึ่งอัญชันในที่นี้นะคะ ถ้าหลายคนคุ้นเคยกันก็เป็นพืชที่มีประโยชน์อย่างหลากหลายมาก จริงๆแล้วไม่ได้ให้เอามาบูรณาการแค่ภาษาไทยอย่างเดียวค่ะ กลุ่มสาระอื่นก็ได้รับโจทย์นี้ไป แต่เอ๊ะก็คือพอของอ่าของเบลได้รับมานะคะ ก็คือจะให้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการเล่านิทาน แต่ว่าให้มีอัญชันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะก็พอนี้นะคะก็จะเกิดคำถามมาว่าแล้วอัญชันเนี่ยจะไปอยู่ในนิทานได้อย่างไรนะคะ การออกแบบกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่บูรณาการก็คือแผนการสอนปกติก็วางอยู่แล้ว แต่พอมีกิจกรรมนี้เข้ามานะคะ ก็ต้องจัดให้ไม่ได้ไปกระทบกับการสอนที่มีอยู่แล้วนะคะ มีสื่อการสอนต่างๆนะคะ ซึ่งสื่อการสอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เปรียบ ในเมื่อได้โจทย์มาเป็นหัวข้อเกี่ยวกับนิทานอ่ะก็เป็นคนที่เป็นสายประกวดเล่านิทานอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีสื่อการสอนประเภทเล่านิทานอยู่แล้ว แล้วสิ่งสำคัญที่กังวลต่อมาเลยค่ะ ก็คือเรื่องของเวลา ด้วยความที่นักเรียนจะต้องแต่งนิทานเล่านิทานด้วยตนเอง ตอนแรกก็คิดว่าสามคาบที่วางไว้ไม่พอ เพื่อนๆคิดว่าพอไหมคะสามคาบอ่ะจริงๆก็ไม่พอนะคะ แต่ก็สามารถยืดหยุ่นเวลาไปได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ก็มีความได้เปรียบอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าในปีที่แล้วนะคะของ Lifelong เขาได้จัดอบรมการออกแบบกิจกรรมผ่านจิตวิทยาเชิงบวกค่ะ การเป็น Facilitator ตอนนั้นก็ได้ออกแบบกิจกรรมไปนะคะ โดยใจิตวิทยาเชิงบวกก็คือเน้นให้ผู้เรียนนะคะได้มีความสุขกับการเรียนรู้ค่ะ ก็เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ ซึ่งในตอนนั้นค่ะก็ได้ออกแบบกิจกรรมไว้แล้วค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็มีชื่อว่ารื้อเรื่องเก่าเล่าเรื่องใหม่ก็ใช้นิทานเรื่องปลาบู่ทองเป็นเบสค่ะ ก็ให้ฟังเพลงแล้วก็แต่งนิทานอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่ามีพื้นฐานมาจากการไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนั้นมาค่ะ แต่ว่าอันนี้ออกแบบกิจกรรมไปแบบหนึ่งคาบ แต่ว่าคิดว่าถ้าหนึ่งคาบจริงๆให้ทั้งอ่านนิทาน แต่งหรือสร้างนิทานแล้วก็มาแสดงบทบาทสมมุติก็อาจจะไม่ทันนี่ก็เป็นแผนที่วางไว้ก็ได้แผนนี้มาประยุกต์ใช้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีสื่อการสอนมาจากการเล่านิทานอ่ะลองมาทายกันดีกว่าว่าที่ดิฉันถืออยู่อันนี้คือคิดว่าเกี่ยวกับนิทานเรื่องอะไรลองทายกันดีกว่า ปลาบู่ทองเนาะอ่ะด้วยความที่ค่อนข้างจะชื่นชอบนิทานเรื่องปลาบู่ทองมากๆ ก็เลยเอานิทานเรื่องนี้นะคะมาให้นักเรียนได้หรือสร้างอันนี้ก็เอาบทเล่านิทานเรื่องปลาบู่ทองมาให้นักเรียนอ่านนะคะ เพื่อให้ฝึกการอ่านจับใจความสำคัญแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับพืชศึกษาของโรงเรียนเรา คือพืชอะไรนะสีม่วงๆก็คืออัญชันเนาะมีคลิปวิดีโอด้วยนะคะ อันนี้อยู่ใน YouTube ก็จะไม่ได้เปิดให้ดูนักเรียนก็สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ ที่ไม่เป็นสื่อให้นักเรียนดูค่ะ ซึ่งแผนกิจกรรมอันนี้นะคะ ก็ได้จัดไว้เป็นทั้งหมดสามคาบค่ะ ในคาบแรกนะคะ จะให้นักเรียนได้ฝึกการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานเรื่องปลาบู่ทอง ชื่อกิจกรรมว่าปลาบู่ทองเล่าความขานไข นักเรียนก็จะได้ฝึกการจับประเด็นสำคัญจากหมวกหกใบค่ะ ของเอ็ดเวิร์ดโดโมโนนะคะ แล้วในคาบที่สองพอได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆแล้วนะคะ ก็นำนิทานเรื่องปลาบู่ทองมาเชื่อมโยงให้เข้ากับอัญชัน แล้วก็จะมีประเด็นต่างๆที่ได้กำหนดไว้ค่ะ
ก็ปลาบูสีน้ำเงิน
พอคาบที่สามนะคะพอได้แต่งนิทานมาเสร็จแล้วก็จะให้เล่านิทานเรื่องนั้นให้เพื่อนๆในห้องเรียนฟังค่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในแต่ละคาบคร่าวๆนะคะ
ปลาบูอัญชัน ปลาบูผสมเกลือ ไม่ใช่ปลาบูตายใช่ไหม เอาปลาบูไปฟัง งอกต้นอัญชันขึ้นมา เอาไปทาลูกลูกมีหนวด
อ่าในคาบแรกนะคะ นักเรียนก็ดูนิทานเรื่องปลาบู่ทองนะคะ
ไปทาหัวลูกที่มีผม
จริงๆแล้วที่เรื่องนิทานเรื่องปลาบู่ทองมาก็มีที่มาเพราะว่าหลายคนเป็นนิทานที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะ
แล้วก็มากิน น้ำมะนาว
เพราะว่าปกติเราจะได้ยินเพลงตอนเช้าเนาะ
แล้วก็เลี้ยงเลย
ละครจากสามวงอ่ะเป็นคนเสียงเพี้ยนขอร้องแบบโมโนโทนเนาะ เขาบอกว่าอะไรนะ สงสารแต่แม่ปลาบู่อ่ะก็จะเป็นนิทานที่เด็กๆค่อนข้างจะรู้จักดีนะคะ เมื่อได้ได้นิทานมาแล้ว สิ่งที่อยากพัฒนาอย่างแรกเลยก็เห็นว่าการอ่านค่ะ ได้เจอทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจ เขาบอกว่าเป็นทฤษฎีเกลียวเชือกการอ่านนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราจะพัฒนาทักษะการอ่านของเด็กนะ ต้องใช้เวลามากๆเลย เพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบก็เลยจะใช้นิทานเป็นฐานค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าได้เอาทฤษฎีของเอ็ดเวิร์ดโลมาโนมาใช้ก็คือเป็นหมวกหกใบ จริงๆแล้วอ่ะการอ่านก็ได้เห็นปัญหาการอ่านของนักเรียนจากการทำสิ่งนี้ค่ะอ่ะ มีหมวกสีต่างๆ สีขาวเป็นข้อเท็จจริง สีแดงเป็นอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะ นักเรียนก็จะได้ฝึกกระบวนการคิด แล้วก็จับใจความจากปลาบู่ทองผ่านหมวกหกใบค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีคำถามที่จับประเด็นสำคัญต่างๆนะคะ แล้วก็มีคำถามข้อสุดท้ายที่เป็นคำถามปลายเปิดก็คือให้นักเรียนกำหนดตอนจบของตนเองว่าแบบตอนจบของนิทานเรื่องปลาบู่ทองนี้จะเป็นยังไง ก็ได้เห็นความหลากหลายของคำตอบนะคะ ในคาบปกติการสอนถ้าเป็นปกตินักเรียนก็ค่อนข้างจะเบื่อ แต่พอลงเป็นกิจกรรมเข้าไปนะคะ ก็รู้สึกว่าบทบาทของครูจะบรรยายน้อยลง แล้วก็ต้องบรรยายนิดเดียวแล้วเหลือเวลาให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ อ่ะ นักเรียนก็ทำกิจกรรมมาได้อย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ประเด็นใจความสำคัญได้ดีขึ้นค่ะ อ่ะ ในเรื่องของตอนจบนะคะ บางคนก็อยากจะให้จบแบบเดิมเนาะ โดนทำร้ายอะไรไป แต่ว่าบางคนก็อาจจะทำให้ไม่อยากไม่โดนทำร้ายแล้ว คนที่โดนทำร้ายเขาอาจจะไม่ยอมต่อไปก็ได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน พอในภาพที่สองค่ะ ก็คือรื้อสร้างให้เชื่อมโยงอัญชัน อันนี้ก็จะเห็นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนมากค่ะ อ่ะ มีให้แต่งเป็นนิทานนะคะ แล้วก็วาดภาพประกอบค่ะ ซึ่งความท้าทายของโจทย์นี้นะคะ ก็จะนอกจากจะมีพืชศึกษาอัญชันเป็นโจทย์แล้วนะคะ ก็ยังมีอ่ะคำบังคับสำนวนไทยตัวละครข้อคิดชื่อนิทานอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มีความท้าทายก็คือคำที่กำหนดให้ค่ะ บางคำค่อนข้างจะยากเกินไป ตอนนั้นใส่คำว่า soft power แล้วนักเรียนก็มาถามว่าครูคะ soft power คืออะไร แล้วเวลาที่อธิบายไปก็ค่อนข้างจะเป็นความท้าทายแล้วให้นักเรียนได้รู้จักคำว่า soft power มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างนิทานอะไรต่างๆนะคะ ก็เห็นนักเรียนทำอันนี้เป็นปลาบู่ทะลุภพนะคะ เรื่องนี้พิเศษมาก อันนี้เป็นนางพญาแห่งเจ้าอิสบูเจ้าเคียดแขนนะคะ นักเรียนบอกว่า กระดาษที่ครูให้แผ่นเดียวอ่ะไม่พอหรอกนักเรียนก็มาขอกระดาษเพิ่มอีกสามแผ่นนะคะ ก็เลยเห็นว่าได้เห็นศักยภาพในตัวของนักเรียนว่าเป็นคนที่มีความชื่นชอบการเขียนแล้วก็สามารถแต่งได้ครบ
บอกว่าเขียนเต็มบรรทัดนะมาเขียน ตัวหนังสือตัวเดียวสามแผ่น
ตามโจทย์ค่ะ จะเห็นได้ว่ากิจกรรมที่ทำมานะคะ
เต็มบรรทัดเลย
ไม่ได้แค่ได้เอาอัญชันไปบูรณาการค่ะ แต่ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะทางภาษาไทยตั้งแต่การคิดการเขียน แล้วก็ได้ออกมาเล่านิทานค่ะ ก็จะมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะคะ Snow White อ่ะไปบูรณาการกับอ่า Snow White นะคะ ก็นักเรียนก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะคะอันนี้เป็นใส่ทองขับแว้นมีรูปจระเข้ด้วยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของชาละวันนะคะอันนี้เป็นซินเดอร์ powerful นะคะ นักเรียนก็แต่งเรื่องราวออกมานะคะ แล้วก็จบสมบูรณ์มีเรื่องของความสนุก และพอในคาบสุดท้ายนะคะ นักเรียนก็ได้นำนิทานที่แต่งมาแล้วนะคะนำมาเล่าให้เพื่อนฟังหน้าห้องค่ะ แล้วก็มีการเผยแพร่เพื่อทำผลงาน แล้วก็ประเมินส่วนพื้นฐานต่อไปค่ะ ซึ่งปัญหาที่พบนะคะ เวลาที่วางไว้สามคาบไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าต้องออกแบบกิจกรรมนิทานต่างๆนะคะ เวลาที่ให้โจทย์นิทานไปแล้วนักเรียนก็บอกว่า ครูหนูจะทำได้หรือเปล่ามันยากมากเลย แต่สิ่งสำคัญเชื่อว่าถ้านักเรียนมีความมุ่งมั่นแล้วก็ได้รับการเสริมแรงจากคุณครูนะคะ ก็จะสามารถทำได้ไม่ส่งงานได้นะคะ นิทานสอนไปประมาณสี่ห้องได้ได้คืนมาประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจโจทย์แสดงว่านักเรียนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการอ่านนะคะ ในขณะที่ฟังเพื่อนนะคะก็ ไม่ไม่ได้สนใจฟังนะคะ บางครั้งนักเรียนก็ทำอย่างอื่นแล้วก็เป็นเรื่องของการสะกดคำค่ะ ส่วนวิธีแก้ปัญหานะคะก็ขยายเวลาไปได้ค่ะ ยืดหยุ่นแต่ละห้องบางห้องอาจจะใช้เวลาน้อยเวลามาก สร้างแรงจูงใจเชิงบวกค่ะ เพียงแค่คุณครูเชื่อนะคะว่า หนูสามารถทำได้ เพราะที่จริงแล้วในห้องเรียนไม่ได้มีนักเรียนคนไหนที่เก่งหรือไม่เก่งนะคะ แต่ละคนนักเรียนเขามีศักยภาพที่แตกต่างกัน ก็ให้ครูหาศักยภาพเขาให้เจอค่ะ ให้รางวัลแรงกระตุ้นนะคะทำได้ก็ให้รางวัล อธิบายละเอียดชัดเจนนักเรียนก็จะไม่ได้งงในโจทย์ที่ครูสั่งนะคะ วางเงื่อนไข ถ้าหนูไม่ฟังเพื่อนนะ จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ฝึกฝนทักษะต่างๆ อย่างเชี่ยวชาญค่ะ จะเห็นได้ว่ากิจกรรมนี้นะคะ ได้ฟังทั้งเพื่อนเล่านิทาน ฟังโจทย์ให้เข้าใจ พูดเล่าเรื่องนะคะนำนิทานที่แต่งมามาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ อ่านคิดวิเคราะห์จากหมวกหมดใบผ่านเรื่องปลาบู่ทอง แล้วก็ฝึกการเป็นนักเขียนในตัวให้นักเรียนค่ะ โดยการแต่งนิทานค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความน่าสนใจ แล้วก็ให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการสื่อสารด้านภาษาไทย แล้วก็ประยุกต์ใช้กับสวนพฤกษศาสตร์ได้อย่างจริงค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ